สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับจอนนี่มือปราบทั้งประเทศครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีบ้านเกิดผมเองครับ วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมคุณยาย ยายอย่างเนาะครับ ยาย
ยายบุตรศรีแสงทอง
ยายบุญศรีแสงทองครับ ตอนนี้คุณยาย ยายน่าสงสารครับ อยู่คนเดียวครับ ที่หมู่บ้านหมู่ใดนี่ยาย
หมู่สิบสาม
หมู่สิบสามบ้าน
มันนุ่นเจริญ
บ้านโนนเจริญเอาซูมมาเบิ่งแววตายายนะครับ นี่ครับ ยายเพิ่นอยู่ผู้เดียวอยู่คนเดียวครับ กับกระท่อมหลัง นี่แหละครับ สภาพบรรยากาศครับ กล้องวิดีโอนะครับ ถ่ายบรรยากาศนี่ครับ คุณยายพี่ คุณยายคุณยายนะครับ อยู่อยู่คนเดียวพิการถึงทอนแน่นอนยายเนาะ เวลาไปของน้ำไปยังไงยายไปเวลาจะไปของน้ำไปยังไงนะยาย
ไปกระดึบ นี่สินะนี่
เนี่ยไปยังสีเรียกว่าครับ
จ้า
อ๋อ
ก็ไปแบบนี้นะ
อ๋อเมื่อวานครับพี่ๆน้องๆผมครับ จิตอาสาครับนำโดยพี่ติ๋ม มาเทพื้นปูนนี่ครับคุณยายดีใจมากเลยครับ จากแต่ก่อนพื้นพื้นตรงนี้มันจะเป็นพื้นดิน ตอนนี้พี่พี่ติ๋มนำโดยพี่ติ๋มนะครับ มาเทพื้นปูนเป็นที่เรียบร้อย ผมฝากไปถึง ผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกๆท่านชาวอำเภอพิบูลมังสาหารอำเภอใกล้เคียงหรือจังหวัดอุบลครับถ้ามีโอกาสแวะมาหาคุณยายเลยครับผมไม่ไม่ไม่ต้องมาผ่านผมผมแค่บอกกุศลดีๆผ่านไปยังทุกๆท่านทั่วประเทศนะฮะ คุณยายก็คงจะ มี คงจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เอาเงินไปใช้หรอกครับเพราะว่ายายอยู่นี่แต่ถ้ามีโอกาสซื้อขนมซื้อของกินของใช้ของแห้งหรือเล็กๆปัจจัยเล็กๆน้อยๆแวะมาเป็นกำลังใจให้ยายนะครับยายน่าสงสารครับแกอยู่คนเดียวเป็นมายายอายุหลายไหมครับตอนนี้
สิเจ็ดสิบแล้วจ้ะ
อายุจะเจ็ดสิบแล้วครับตอนนี้อายุจะเจ็ดสิบแล้วแต่ที่ตัวเล่าครับ
เจ็ดสิบแล้ว
โบมาเห็นกับตาโบหูหรอกครับว่าเป็นจังไดบรรยากาศเล่าอยู่บ้านเมืองที่ละครับนี่หมองอยู่หมองนอนเล่า เล่ากับอยู่ผู้เดียว นี่แหละครับ เงื่อนห่างๆนะครับผลดีหน่อยครับตอนนี้เพิ่งเป็นพื้นปูนนะครับพอดีพี่ๆน้องๆผมมาเทพื้นปูนให้ยายดูความน่าสงสารยายเวลาที่จะต้องเข้าห้องน้ำหุงหาอาหารนะครับยายกระตึบเห็นเบิ่งในหน้าโอ้ยน้ำตาไหลยายไหลครับเห็นน้ำตายายบ่ครับนี่เออน่าสงสารครับนี่ครับ มีโอกาสผ่าถ้ามีจิตศรัทธานะครับมาให้กำลังใจยายนะครับที่บ้านโนนเจริญหมู่สิบสามอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีบ้านเกิดผมเองครับผมก็ขอมาบอกบุญทุกๆท่านทั่วประเทศไทย กำลังใจเล็กน้อยกับการให้สิ่งดีๆที่มันเกิดกับสังคมครับคนเราไม่มีใครที่อยากจะ เจอบรรยากาศแบบนี้หรอกครับแต่เมื่อไหร่ที่เราได้ มีโอกาสแบ่งปันมีโอกาสให้สิ่งดีตอบแทนให้กับน้ำใจคนไทยด้วยกันนะครับเวลานี้คุณยายเดือดร้อนครับเราเดินได้เราวิ่งได้ เรายังหากินได้แต่ยายแกอายุเจ็ดสิบกว่าลูกหลานก็ไม่ได้อยู่ไม่ คุณยายต้องกระตึบกระตึบครับถ้าตอนนี้ยายไอ้จักรยานอยู่เขาจะออกมาให้หรือยัง
นี่อยู่ค่ะบุญจอดไว้เฮือนเพิ่นพุ่น
บอ อ๋อครับถ้ามีโอกาสครับผู้ใหญ่ใจดีนะฮะถ้าเห็นคลิปนี้หรือว่าผู้ที่มีจิตกุศลนะฮะถ้าเห็นคลิปของผมนี้ถ้าเห็นแววตาของคุณยายกับน้ำตาที่ไหลออกมากับบรรยากาศของกระตึบกระตึบนะครับยายก็กระตึบกระตึบอย่างนี้ครับไปเข้าห้องน้ำหรือจะไปหุงหาอาหารนะฮะก็ มาให้กำลังใจยายนะครับผ่านมาทาง เฟซบุ๊ก ผมแต่ผมไม่ขอรับเป็นเงินผ่านผมผมไม่ขอไปรับเป็นของนะครับแวะมาหาแต่ผมจะบอกทางมาโทรหาผมได้ครับมาให้กำลังใจยายนะฮะก็คนอุบลบ้านเดียวกับผมแหละครับบ่ทิมกันครับผมเห็นความเดือดร้อนครับ พี่น้องผมเขายังยางได้อยู่อ่ายายผมก็ยางได้อยู่แต่ยายนี่เรายางบ่ได้เราเฒ่าแล้วเราอยู่ผู้เดียวตาชิโตนครับบอกซื่อๆนี่แหละตาชิโตนมีโอกาสมาให้กำลังใจยายเด้อซื้อกับข้าวซื้อแกงซื้อหยังแวะมาเล่นกับยายนี่แหละครับมื้อนี้ยายเพิ่นดีใจแล้วเพิ่นได้พื้นปูนเดี๋ยวมีโอกาสก็จังสินะหาพัดลมหยังดีๆมาฝากยายเพิ่นนะหรือเฮ็ดหลังคงหลังคาให้ยายเพิ่นเนาะครับเนาะคนเฮาอย่าถิ่มกันครับคนคนไทยด้วยกันครับอย่าทิ้งกันครับความเดือดร้อนวันหนึ่งเราเผื่อตกอยู่ในสภาวะอย่างนี้เราเผื่อเราจะมีใครสักคนมายื่นมือช่วยเหลือเรามีโอกาสมาร่วม แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับสังคมครับเป็นกำลังใจให้ยายเด้อครับเด้อ
ยายก็ดีใจแหละซ้ำนี่ก็ได้
ยายบอกความในใจให้ลูกให้หลานฟังนะว่าเป็นจังไดขอบคุณหลายๆเด้อคันมีโอกาส
ยายก็ดีใจคัน มีโอกาสก็มาหาเยี่ยมยาม ยายยายอยู่กับอยู่ผู้เดียวเนาะจักสิเฮ็ดจังไดล่ะ
ครับ
ลางมื้อก็ได้กินลางมื้อก็บ่ได้กิน
โอ้ พี่น้อยยาย เอายายเข้มแข็งนะยายเด้อผมเป็นกำลังใจยายเด้อครับครับยายเดี๋ยวผมจะแวะมาเล่นน้ำยายเรื่อยโอเคนะครับเห็นรอยยิ้มแล้วผมน้ำตาไหลครับโอเคครับสวัสดีครับ